คือภาพ ผมสู้กับโปเกมอน ผมปิกาจู มังกร ในโลกแห่งไมน์คราฟ นี่ใคร ไอตัวนั้นกำลังสู้กับตัวผม ผมเป็นปิกาจู ที่สู้กับมังกรตัวนั้น แล้วยังมีหลายภาพอีกตั้งเยอะ และนี่ skin ผมที่ผมทำมานาน นี่ก็คือสิ่งที่ผมชอบ คือ skin ที่ผมแต่งมันมาเอง
บ่ตรงกลาง
นี่
ต้องไปด้วยเบี้ยงแล้วเบี้ยงมา
นี่ดาบผม
ผมบอก
นี่กำลังขุดเหล็กอยู่
เขามาเข้าขานึงแล้วเบี้ยงตรงนี้มาที่
กลายซอมบี้ตาย
เออ
จริงๆอะคือดาบทอง นี่ไดมอนด์โคตรเทพ ก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ อะไรอ่ะ ยังไม่จบเลยเหรอ